เอกปากน้ำคีย์แมนแก๊งศรีสุวรรณลบหลักฐานทิ้งทั้งหมดก่อนตำรวจเข้าค้นบ้าน ตำรวจพบเอกปากน้ำคีย์แมนสำคัญลบหลักฐานทิ้งทั้งหมดก่อนตำรวจเข้าค้นบ้านตัวเอง และบ้านเมียเก่าแต่ยังไม่หนักใจเพราะมีหลักฐานอีกเยอะที่สามารถเอาผิดแก๊งตบทรัพย์นี้ได้ เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 พลตำรวจตรีประสงค์เฉลิมพันธ์เปิดเผยกรณีการตรวจค้นและจับกุมนายเอกลักษณ์วารีชนหรือเอกปากน้ำคีย์แมนหลักแก๊งศรีสุวรรณจันยาว่าหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ตรวจยึดมาได้ทั้งนั้น มีทั้งหนังสือและเอกสารต่างๆจำนวนมากโดยพนักงานสอบสวนจะต้องนำมาตรวจสอบดูว่ามีส่วนไหนเกี่ยวข้องกับคดีบ้างส่วนโทรศัพท์มือถือของนายเอกลักษณ์ที่ยึดมาตรวจสอบพบว่ามีการเปลี่ยนแปลงซิมการ์ดใหม่เมื่อวันที่ 29 มกราคมก่อนจะมีการเข้าตรวจค้นและจับกุมรวมทั้งข้อมูลต่างๆที่มีอยู่บนคอมพิวเตอร์และแท็บเล็ตต่างๆล้วนแต่มีการลบข้อมูลและทำลายหลักฐานไปก่อนหน้านี้แล้วทั้งนี้คาดว่านายเอกน่าจะรู้ตัวก่อนว่าเจ้าหน้าที่จะเข้าไปตรวจค้นแต่ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ไม่ได้หนักใจเพราะสามารถส่งหลักฐานทั้งหมดไปตรวจพิสูจน์และดึงข้อมูลมาดูได้เกือบทั้งหมดผบก.ปปป.กล่าวต่อว่าสำหรับนายเจ๋งดอกจิกนั้น ก่อนที่จะมีการจับกุมเมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาพนักงานสอบสวนบก.ปปป.ได้ส่งข้อมูลของนายเจ๋งดอกจิกทั้งหมดไปที่ปปช.ตีความเรื่องสถานะมาก่อนแล้วจากนั้นจึงได้ขอศาลออกหมายจับ แต่หลังจากจับกุมนายศรีสุวรรณจันยา นายเจ๋งดอกจิกและนางสาวพิมณัฐฐา หรือการ์ตูนมาได้แล้วนั้นพนักงานสอบสวนบก.ปป.ยังได้ทำหนังสือสอบถามถึงประธานสภารวมทั้งชุดคณะกรรมาธิการต่างๆว่าผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมมาได้นั้นมีสถานะใดในคณะธรรมาธิการคณะที่กำลังรอหนังสือตอบกลับอยู่ รายงานข่าวแจ้งว่าจากแนวทางการสืบสวนพฤติกรรมของนายเอกลักษณ์หรือเอกปากน้ำพบว่ามีพฤติกรรมชอบร้องเรียนมาตั้งแต่สมัยเรียนปริญญาเอก เห็นอย่างได้ชัดว่าโดยเริ่มจากการร้องเรียนอาจารย์ประจำภาควิชาหลายคน ที่สอนนายเอกต่างถูกร้องเรียนเรื่องต่างๆมาตลอดเวลา นอกจากนี้เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2566 นายเอกลักษณ์ยังเคยถูกนายเสกสกล อัฏฐาวงศ์หรือแรมโบ้อีสานแจ้งความดำเนินคดีในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาและนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จหลังนายเสกสกลได้กล่าวว่าพฤติกรรมของนายเอกลักษณ์มีความอันตรายมักจะทำตัวเป็นนายหน้าไปรับงานจากบริษัทต่างๆแล้วกล่าวอ้างว่าจะเคลียร์ให้ ทำให้บางบริษัทรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมในเรื่องของ TOR จากนั้นนายเอกลักษณ์จะเสนอตัวอาสามาร้องเรียน ที่สำนักนายกรัฐมนตรี และสำนักปลัดเอาเอกสารที่มีการออกเลขร้องเรียนแล้วไปข่มขู่เข้าข่ายเป็นการตบทรัพย์โดยที่ผ่านมามีการไปแจ้งความไว้แล้วที่สน.ดุสิตทั้งนี้การตรวจสอบยังพบว่าเมื่อวันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2566 นายเอกลักษณ์ได้เผยแพร่เอกสารถึงสื่อมวลชนโดยมีข้อความหนึ่งระบุชี้แจงว่าตัวเองไม่ได้เป็นนักการเมืองแต่รู้จักกับนายเจ๋งดอกจิกมานานช่วยเหลือรับส่งกันในฐานะคนสนิทด้วยกันด้านพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้ว กล่าวว่าจากการสืบสวนสอบสวนยังพบว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องอีกอย่างน้อย2 คนขณะที่อยู่ในขั้นตอนรวบรวมพยานหลักฐานประกอบด้วยภาพวงจรปิดพยานเอกสารรวมถึงคำให้การของผู้เสียหายก่อนหน้านี้ยังไม่สามารถขออำนาจศาลออกหมายจับได้คาดว่าจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1-3 วันซึ่งหากพบใครมีส่วนเกี่ยวข้องต้องดำเนินคดีทั้งหมด ทั้งนี้ในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ได้เรียกประชุมทีมสืบสวนสอบสวนเพื่อวางแนวทางการสืบสวนขยายผลและติดตามความคืบหน้าของคดีเพื่อที่จะนำรายละเอียดเข้าที่ประชุมคณะทำงานชุดใหญ่ในวันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์ต่อไปบิ๊กเต๋าเผยเอกปากน้ำเป็นมันสมองหลักบงการแก๊งศรีสุวรรณร้องเรียนเรียกทรัพย์เพราะมีข้อมูลในมือเยอะพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยถึงความคืบหน้าการสอบปากคำนายเอกลักษณ์วาริชนหรือเอกปากน้ำคนกลางประสานงานขบวนการรีดทรัพย์ของนายศรีสุวรรณจันยากับพวกที่ถูกจับกุมได้เพิ่มเติมเป็นรายที่ 4 เมื่อช่วงเช้าของวันก่อนโดยระบุว่านายเอกเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถควบคุมดูแลสถานการณ์ต่างๆได้เก่งจนสามารถควบคุมนายศรีสุวรรณได้นายศรีสุวรรณต้องฟังเพราะนายเอกเป็นคนที่มีข้อมูลการทุจริตการตรวจสอบหน่วยงานต่างๆเป็นจำนวนมากรู้จักคนเยอะถ้าหากนำข้อมูลเหล่านี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์ ต่อส่วนการรวมก็ดี แต่กลับมาใช้เพื่อผลประโยชน์ของตัวเอง ส่วนรายละเอียดการสอบปากคำของตนเองยังไม่พูดคุยกับนายเอก ซึ่งหลังจากนั้นก็คงเข้าสู่ขบวนการแจ้งข้อหาสนับสนุนเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ และการยื่นขอประกันตัว แต่ตนเองได้บอกกับนายเอกว่าหลังประกันตัวจะขอพูดคุยกันเป็นการส่วนตัว ซึ่งน่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับคดีมากกว่า อย่างไรก็ตาม ปฏิบัติการช่วงเช้าที่ผ่านมา ตำรวจ บก.ปปป.ได้ออกหมายจับและจับกุมผู้ร่วมขบวนการรายนี้เพียงรายเดียวก่อน แต่หลังจากนี้จะมีการออกหมายจับเพิ่มเติมอีก2คน แต่เป็นผู้ร่วมขบวนการระดับล่าง ในการเป็นตัวใหญ่ เพราะในวงนี้มีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดประมาณ6คน โดยยังไม่นับวงอื่น โดยคำว่าวง ในที่นี้แบ่งเป็นวงการกลุ่มผู้เสียหาย ซึ่งมีข้อมูลทยอยเข้ามาเรื่อยๆอีกหลายวง พลตำรวจตรีจรูญเกียรติบอกว่า หากนับรวมความเสียหายทุกวงน่าจะเกือบ100ล้าน แต่เป็นผู้ต้องหาเดียวกัน พฤติการลักษณะเดียวกัน คือเริ่มต้นจากการร้องเรียน จากนั้นก็แปลงร่างมาเป็นคนเคลียร์ แต่สุดท้ายก็มาแบ่งเคสกัน คล้ายกับนายเจ๋งดอกจิก ส่วนกรณีที่นายเจ๋งดอกจิกแถลงบอกว่าจะไล่ฟ้องเจ้าหน้าที่ตำรวจและสื่อมวลชน รวมถึงคนที่ร้องเรียนกล่าวหาว่านายเจ๋งเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับขบวนการรีดรับทรัพย์ของนายศรีสุวรรณ รวมถึงการยกพานสาบานไม่ใช่ขบวนการรีดทรัพย์อธิบดีกรมการข้าวและสาปแช่งคนที่กล่าวหาพลตำรวจตรีจรูญเกียรติ ถึงกับบอกว่าสาธุและขอบคุณนายเจ๋งที่ยอมรับว่าข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเป็นความจริง ซึ่งไม่รู้จะเป็นประโยชน์หรือโทษกับนายเจ๋งกันแน่ ก็ขอให้กำลังใจในการต่อสู้คดี เพราะถ้าตำรวจไม่มั่นใจ ในพยานหลักฐานก็คงไม่จับกุมขบวนการพวกนี้เกี่ยวกับนายศรีสุวรรณ